ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น สวัสดีครับพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกล อยู่กับช่องพลายศิริมงคล พลายโค้กนี่ มา ความรักกำลังเดินทางนะครับนี่ มา วาด มา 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 2 กิโลนะครับนี่ ระยะห่างโดยประมาณ ต้องพาแม่วาดไปหาพี่ใหญ่นะครับนี่ มา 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 ต้องขับรถมานะครับ เพราะไกลไม่อยากเดินนะครับ มา มา แล้วก็ให้แม่วาดเดินตามรถนะครับ เดินตามหลัง มา มา โอ้นะ มา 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 ลีลา มา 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 นู่นครับ เอ้ย จะเดินถึงง่ายไหมเนาะ ระยะทางนะครับ ให้นางเดินมา รถมาก่อน ถ้าทางลัดมันจะใกล้นะครับ แต่มันมีทางลัด ถ้าขี่ช้างไปมันจะลัดง่ายนะครับ ลัดไปตามนี่นะครับ ป่ายูคานี่ จะรู้ทางลัดหมดนะครับ ทางไหนตรง ทางไหนอ้อม แต่ไม่มีทางเลือก ต้องไปตามทาง มันจะอ้อมหน่อยนะครับ มา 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 เอาว่า เอาว่า มา มา ฮ่า ฮ่า เร็ว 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 เดินเร็วๆ หน่อยครับ มีสับปะรดกินด้วย เดินสบายใจเฉิบ โซ่เรายังไม่เอาขึ้นนะครับ ไปเอาขึ้นที่พี่ใหญ่ทีเดียวนะครับ มา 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 เราต้องใช้ตัวช่วยนะครับนี่ ไม่ใช่ไม่มีหลังระบบนี่ มา กลมดิกเลย กลมดิก มา บางที่ก็จะมีนาข้าวปะปนไปครับ ป่ายูคา นาข้าวจะมีส่วนน้อยนะครับ นาปรัง ทำนาปรังไป จะมีส่วนน้อย นี่นะครับ อาชีพ มา ไหม มา ลัดลงนาข้าวข้างบนนั่น เตาถ่านโบราณนะครับนี่ พังแล้ว ใส่ไม่ทำแล้วนะครับ หลายปีแล้วเตาถ่านนี้ มา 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 นี่นะครับ วิถีชีวิต มา เฮ้ย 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 ถ้าใจไม่รักจริง ช้างไม่ได้ออกมาอยู่แบบนี้นะครับนี่ มา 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 เอ้ย มา หน้าบวมหมดแล้วหน้านี่ มา หรือว่าจะกลับบ้าน มา ไม่เห็นนะครับ ปล่อยมา โอ้ แวะกินไหนอีกเนาะ แม่นางนี่ แม่ 4 คูณ 100 นี่ หญ้านี่กินหมดนะครับ นี่หญ้านี่ ถ้ากลางคืนนะครับ แต่เป็นป่ายูคา ปลูกไม่ได้ ยูคาก็หัก ถ้าปล่อยกินนี่กินได้อยู่ มา เออ เออ แวะอยู่นั่นแหละ คอยดูนะครับ ถ้าควาญทำท่าไม่พอใจ อาการนางจะออกนะครับ มา อาการนางจริง ฮะ เดินเล่นหรือเดินจริงเยอะ มาดูอาการนางไม่พอใจ มา ไอ้ก็หน้าหุ่น ฮะ ฮะ มา อี มา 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 มานี่ มา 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 เป็นนะ อาการไม่พอใจ เถียงตลอด เอ๊ะ เนาะ เดินเล่นอยู่นั่นแหละ เออ พี่ใหญ่รอแล้ว เออ เออ อี เนาะ เออ เออ มองไม่เห็นเลยครับ แสงแดดจ้า โอ้ โอ้ เป็นยังไงบ้าง เดือนกว่าแล้วไม่ได้เจอกัน ถอย เออ โอ้ โอ้ พี่ใหญ่เราแม่วาด เดี๋ยวเอาโซ่ขึ้นก่อนนะครับ นี่เพื่อความไม่ยุ่งยางปังนุง เพื่อเชือกกับโซ่ไม่พันกันนะครับ นี่เราจะไปดูว่าจะเป็นอย่างไรกัน คอยลุ้นกันไปครับ เรียบร้อยแล้ว โซ่ขึ้นคอแล้วนะครับนี่ เพื่อไม่มีอะไร โซ่ขึ้นคอให้เรียบร้อย ไปพันของพี่ใหญ่อีกยากอีกนะครับ เดินนะ มา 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 ไม่ว่าก็ยังกลัวนะครับนี่ ไม่วาดก็ยังระแวงอยู่ ไม่ว่าจะถอย ให้นะครับไม่วาด ก็ยังไม่กล้าเหมือนกัน ไม่วาดก็ยังกลัวนะครับไม่วาด ห่างหายจากกันไปนานนะครับนี่ เดือนกว่า ช้างเขาจะรู้นะครับปฏิกิริยา แล้วพี่ใหญ่ตกมันไม่วาดเขาจะรู้ จะเข้าทางไหนที่พี่ใหญ่จะไม่ อันนี้เอาไม่วาดก็กลัวเหมือนกันครับ สัมผัสแรก ช้างเขาจะสื่อสารกันรู้เรื่องนะครับ ให้ภาพบรรยายนะครับ สิ่งบางสิ่ง FC จะไม่ ได้รู้ไม่ได้เห็นนะครับนี่ อยู่ในป่า ช้างอยู่ในป่าเป็นยังไงอยู่กับธรรมชาตินะครับนี่ ที่ธรรมชาติ ไม่ว่าจะสัมผัสดู ว่าพี่ใหญ่หายตกมันหรือยัง สัมผัสที่ขมับนะครับที่ขมับวันนี้น้ำมันไหลไหม เรื่องบางเรื่องบางสิ่งเราอาจจะไม่ได้รู้ 100% นะครับนี่ จะใส่ปลอกขาหลังพี่ใหญ่ไว้นะครับ พี่ใหญ่เรายังตึงไว้อยู่นะครับพี่ใหญ่ เราดูปฏิกิริยาก่อน ว่าจะพอพาไปได้ไหมนะครับ เราจะเอาไม่ว่าเป็นตัวช่วยนะครับ จะพ่วงคอ เพื่อความสะดวกในการย้ายนะครับ พาไป จะได้ไม่มีปัญหา พ่วงคอคือเอาคอติดกันครับเอาเชือก ผูกติดกันไป เวลาเขาทำอะไรจะได้ไม่สะดวกนะครับ คิดการอะไรที่ไม่ดีกับควานนะครับ จะได้ไม่สะดวก ต้องคิดเผื่อไว้นะครับนี่ช้างบางสิ่งบางอย่างเรารักเกินไป บางสิ่งบางอย่างมันก็บอบบางครับเป็น สิ่งที่บอบบางมากปฏิกิริยา ถึงเราจะเลี้ยงดูดีขนาดไหนนะครับนี่สัญชาตญาณ ของเขาบางทีมันก็ยังมีนะครับสัมผัสไปแล้ว บอบบาง เป็นสิ่งที่ FC บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ช้างอยู่กับธรรมชาติ นี่นะครับเราทำไมถึงเราต้องมีแม่วาดมาพึ่งพานะครับ บางจังหวะ ที่เราไม่มั่นใจ 100% นะครับ แล้วก็อาศัย แม่วาดได้ ในยามฉุกเฉิน เพื่อความปลอดภัย 100% นะครับ เราต้อง คิดการบ้านไว้ในหัวนะครับการบ้าน พรสวรรค์มี เราก็ต้องมีพรแสวงด้วยนะครับในการ ทำงานในแต่ละครั้ง เรื่องบางเรื่อง ก็ต้องวิเคราะห์ ไตร่ตรองให้ดีนะครับรอบคอบ มีเหตุการณ์รายเหตุการณ์ที่ต้องมาคิดทบทวนนะครับทบทวนดู ทบทวนเพราะบางโอกาสมันไม่มีโอกาสได้แก้ไขนะครับไม่มีโอกาสได้แก้ตัว แต่ควานนี้หลายเหตุการณ์ได้เยอะนะครับเยอะเหตุการณ์เล็กน้อย เหตุการณ์หนักก็ไหปลาหักนะครับก็เลยมีโอกาสได้มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ยังไง ประสบการณ์นี้ ขนไปเต็ม10 ล้อก็ไม่หมดนะครับประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงช้างตั้งแต่ ได้เลี้ยงดูแลมานะครับเยอะครับเยอะประสบการณ์บอกเลยว่าเยอะนะครับ ไม่เก่งนะครับแต่ก็พอมีประสบการณ์นะครับพอเอาตัวเองรอดได้นะครับในจังหวะฉุกเฉินนะครับก็พอไปได้นะครับพอไปวัดไปวา มันไม่มีในตำรับตำรานะครับนอกจากเราจะ แสวงหาขยันหาความรู้เองนะครับ ขยันรู้ เป็นยังไงล่ะพร้อมออกเดินทางกันหรือยัง ตกลงกันว่ายังไงพี่ใหญ่ไม่วาด ต่อไปก็งานเข้านะแกะ สู้พี่ใหญ่นี่แหละงานเข้าเลยพักก่อนนะครับ มาดูการคลิปหน้าเป็นยังไง ว่าจะไปรอดหรือไม่รอด